โบเบญจวรรณเล่าย้อนฉากเด็ดกลางรายการดังโดนแฟนเก่านอกใจ เปิดประตูเจอผู้หญิงนอนอยู่บนเตียงด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นสาวที่ทั้งสวยและเก่งรอบด้านสำหรับโบเบญจวรรณยิ่งตอนนี้โบประกาศตัวเป็นโสดก็ยิ่งทำให้เธอมีเสน่ห์มากกว่าเดิม ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเล่าเรื่องราวความรักครั้งเก่าที่มักจะเจอหนุ่มๆนอกใจมาตลอดผ่านรายการโดนเชเซ่มาที่แพทซึ่งมีแพทณปภารับหน้าที่เป็นพิธีกรก๊อตจิรายุเปิดใจครั้งแรกหลังเลิกราโบเบญจวรรณลั่นอยากจบแบบเงียบๆโบเบญจวรรณยังแอบร้องไห้หลังยุติรัก10 ปีก๊อตจิรายุลั่นตอนนี้ชีวิตโอเคดี อุ๊ยก๊อตจิรายุโพสต์ฟาดแรงแบบบี้หลังเลิกโบเบญจวรรณทำสะดุ้งทั้งโซเชียลโดนนอกใจเจอผู้หญิงนอนกับแฟนในช่วงหนึ่งของรายการโบได้เล่าถึงเรื่องความรักครั้งหนึ่งที่จบไม่ค่อยดีเพราะเธอดันไปเจอผู้หญิงคนอื่นนอนบนเตียงของแฟน โดยโบได้เผยว่าเวลาที่เราคบใครเราเลือกที่จะเชื่อใจวันนั้นเราอยากไปกินอาหารเช้ากับเขาซึ่งประหลาดตัวเองมากเพราะไม่ใช่ธรรมชาติของเราก็เปิดประตูเข้าไปก็เจอเลยแล้วเขาก็หันมาบอกเราว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดขณะที่ผู้หญิงก็ตื่นนะหันมามองเรายิ้มให้แล้วก็นอนต่อและด้วยเป็นความรักครั้งแรกเราไม่รู้ต้องทำตัวยังไงเราก็บอกเขาว่าแขกคุณกลับเราค่อยคุยกันนะจากนั้นก็ขับรถออกไปอีกทั้งยังได้เล่าเรื่องความรักครั้งต่อมาซึ่งเป็นตอนที่โบได้ย้ายจากมาเยอรมันมาอยู่เมืองไทยมีรุ่นพี่คนหนึ่งแนะนำให้รู้จักคนนี้เคยเป็นข่าวด้วยกันซึ่งก็คุยกันเกือบปีกว่าจะได้ตกลงเป็นแฟนกัน เพราะตอนนั้นตนตั้งใจจะที่ประเทศไทยแค่1 ปี สุดท้ายก็คบกันได้เกือบ4 ปีแต่เหตุผลที่ความรักครั้งนี้ต้องจบลงโบเผยว่าจบกันเพราะมีคนอื่นเอามาบอกเราซึ่งเราก็เอาไปถามเขาแต่เขาบอกว่าไม่มีเราก็เชื่อเราเชื่อผู้ชายประเด็นคือเขาพาผู้หญิงอื่นมาเจอกลุ่มเพื่อนเขาในช่วงที่เราไปทำงานถ่ายละครต่างจังหวัดเขาก็พามาแนะนำในกลุ่มเพื่อนเพื่อนเขาแล้วเพื่อนๆเขาก็พยายามส่งสัญญาณแต่เราโลกสวยมากไม่รู้พูดมาตรงๆอย่าอ้อมค้อมจนกระทั่งมีรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้จักไม่เคยร่วมงานด้วยเขาก็ให้ข้อมูลเรามาเยอะมากละเอียดเลยเราก็ลองถามอีกครั้งก็ให้โอกาสเขาก็โยนหินถามไปถ้าพูดความจริงเราจะพยายามไปต่อแต่ถ้าโกหกจะเลิกเลยเขาก็ยอมรับมาหมดเลยเราก็ยอมเริ่มใหม่ แต่สุดท้ายก็จบแบบเดิมเราอาจจะไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราอาจไม่เข้ากันหรือเราอาจไม่ใช่ความสุขของเขาแล้วก็ได้เขาอาจจะสนุกกับเรื่องอื่นมากกว่าก็ต้องปล่อยเขาไป